มาค่ะ ฝรั่งน้ำปลาหวาน โอเค น้ำปลาหวานของเราเองนะ อืม อืม อร่อยอ่ะ ไม่มีมะม่วง แทนมะม่วงได้อยู่นะ อืม รสสดหวานหวาน อืม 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 อย่างนี้เลย ข้นๆยืดๆ อืม ฝรั่งกรอบๆ กรอบๆเย็นๆ อืม เผ็ดน้อยนะ อันเนี้ย ไม่ทำเผ็ดมาก อื้อหือ แซ่บอยู่เด้อแหละ น้ำปลาหวานทานคู่กับอะไรก็อร่อย มีขายนะ สิบบาท กระปุกละสิบบาทนะ ส้มโอก็ได้นะ สละก็อร่อย แล้วก็ ลองกอง สับปะรด แอปเปิ้ลก็อร่อยนะ มาจิ้ม เคยกินแล้วอร่อย อืม อร่อยมากค่ะ